สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บริษัท Siamnissan เซลล์สาขา Vibhavadi นะครับ ที่ปรึกษาการขายสำราญวันใจ
ค่ะเป็นพักธรรมาวุฒิชัยที่ปรึกษาการขายสาขา Vibhavadi ค่ะ
พร้อมด้วยคุณ
ครับ อภิสิทธิ์สนิทนะครับ Product Engineer ประจำสาขานะครับวันนี้เราจะมาแนะนำ นิสสันเทอร่ารุ่นใหม่ครับมาชมกันนะครับผม
ได้ครับ
ครับเชิญเลยครับ
เราเพิ่งเปิดตัวครั้งแรกก็วันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับผม มีอะไรบ้างครับคุณเอ็มครับในตัวที่เปลี่ยนแปลงในเทอร่าตัวใหม่นี้
ครับระบบความปลอดภัยอย่างด้านหน้าเราได้มีการติดตั้งระบบเตือนก่อนการชนมาแล้วนะครับตรงโลโก้นี้
เออ อ๋อ ครับผม
แล้วก็ระบบเบรกอัจฉริยะมาในตัว
ครับครับ
ไฟหน้าเราก็ได้เปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะครับไฟหน้าเป็น แอล อีดี
อืม
นะครับผมทั้งสูงทั้งต่ำ
สวยงามนะคุณเล็ก
นะครับ ไฟตัดหมอกเราก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกันแสงสีขาว
อ๋อ คุณเล็กครับล้อแม็กเรา
แล้วก็ในเรื่องของ
เปลี่ยนอะไรมาใหม่ไหม
ล้อแม็กลายใหม่ค่ะนะคะล้อใหญ่ขึ้นสวยงามสปอร์ตนะคะให้ความทนทาน
เออ โอ้สวยนะ เป็น อ๋อเป็นลายใหม่ด้วยนะครับเนี่ยนะนะ
ใช่ค่ะเน้นความสวยงามด้วยนะคะ
เออ ครับ
แล้วก็มีฐานที่ค่อนข้างยาว
โอ้ รูปลักษณ์สวย
ใช่ค่ะ
ครับ
เปลี่ยนแปลง
อันนี้เราได้ติดตั้งระบบดิสเบรกมาทั้งสี่ล้อแล้วนะครับขนาดใหญ่กว่าเดิมนะครับให้ความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ
อ๋อ ระบบเบรกจะดีขึ้นเลย
ใช่ครับ
ใช่
กระชับขึ้น
ผม
ค่ะให้ความมั่นใจกับลูกค้ามากขึ้น
ใช่ไหมฮะ แล้วช่วงล่างของเรา
ช่วงล่างเป็นแบบไฟลิง
ที่เน้นความนุ่มนวลยังอยู่ใช่ไหมฮะ
นะครับผมให้ความนุ่มนวลหน้ายางสัมผัสกับพื้นถนนนะครับ
อ๋อ ครับ
ไม่กินยางนะครับแล้วก็มาดูด้านหลังได้นะครับ
ครับ ด้านหลังนี่มีเปลี่ยนแปลงไหมครับคุณเอ็มคุณเล็กครับ
มีค่ะก็ในเรื่องของไฟท้ายนะคะแล้วก็ในรูปของโลโก้
เออ อ๋อโลโก้ตัวนี้มาเด่นขึ้น
นะคะใช่ค่ะเราเอามาใส่ให้เด่นชัดขึ้น
เด่นขึ้นสวยงามขึ้นแล้วก็เรามีคิ้วโครเมียมขึ้นใช่ไหมคุณเอ็ม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับให้ความสวยงามขึ้นพร้อมระบบอ่า auto liftgate ที่ให้ความ
ลิเกต
สะดวกสบาย
สะดวกสบายแม่นยำมากขึ้นนะครับแค่ใช้เท้าเตะลงตรงกลางเท่านี้ครับผม
ครับ ผมว่านะด้านท้ายเนี่ยดูหรูหราขึ้นเยอะเลย
ครับ
นะไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับผมเรามาดูด้านหน้าโดยรอบคันแล้วโดยรวมแล้วเป็นไงครับคุณเอ็ม
ครับดูสวยขึ้นนะครับดูเด่นมีความแน่นหนามากขึ้น
เออ คุณเรียกว่ามันดู
นะครับ
ค่ะ
หรูหราขึ้นนะ
หรูหรา
มากขึ้นค่ะแล้วก็ความปลอดภัยเราใส่ให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ ใช่ครับ
เออ
นะคะ
ครับ
มั่นใจได้ในการขับขี่ของเทอร่ารุ่นนี้
ครับ
สุดยอด
อ่าแล้วก็มีระบบอื่นๆเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นจุดๆไปนะครับ
เดี๋ยว ครับ
สำหรับ
อันนี้คือ
คลิปต่อไปเราจะแนะนำจุดสำคัญสำคัญ
ภายนอกของนิสสันเทอร่าทั้งหมดครับผม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
เราอย่างนี้ครับ สุดท้ายนี้สุดท้ายนี้นะครับ เดี๋ยวเราแนะนำแต่ภายนอกให้คุณลูกค้าทุกท่านได้ชมก่อน
ครับ
เราจะมีที่ปรึกษาการขายมาแนะนำแต่ละจุดที่ข้อดีเป็นอย่างไรบ้างให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้ชมใน ภาคต่อไปนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเซลล์มานพสร้อยพลอยนะครับ เป็นที่ปรึกษาฝ่ายขาย Siamnissan เซลล์สาขา Vibhavadi วันนี้ผมอ่ะจะมาพูดเรื่องระบบการทำงานของเจ้าเทอร่าเนี่ยก็คือระบบ Shift on Fly นะครับว่าเขาทำงานยังไงทำหน้าที่ยังไงนะครับ ก็คือระบบเนี้ย ก็คือขับเคลื่อนระบบ สอง ล้อไปที่ สี่ ล้อนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ การขับเคลื่อนถ้าต้องการจาก สอง ล้อไป สี่ ล้อเนี่ยนี่ฮะเพียงแค่ลูกค้าหมุนไปที่ โฟร์ High นะครับ จะมีเงื่อนไขในการทำงานก็คือลูกค้าเนี่ยต้องใช้ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อย เพราะอะไรรู้เปล่าครับ เพราะว่า ฟันเฟืองต่างๆของระบบการทำงานของ โฟร์ wheel เนี่ยจะได้ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นเขาก็เลยว่าต้อง ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อย นะครับ ถ้าต้องการความเร็วไปที่ เป็น โฟร์ low นะครับ ลูกค้าต้องจอดรถให้สนิทก่อน เพราะอะไรรู้ป่ะครับทำให้ระบบฟันเฟืองเนี่ยจะไม่มีปัญหาลูกลูกค้าจอดรถแบบสนิทแล้ว สามารถเลื่อนไปที่ โฟร์ low ได้ ระบบเนี้ยก็ทำงานต่อเนื่องได้เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยขับเคลื่อนไปที่ธุรการดารไปที่ทางขรุขระอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นระบบ Shift on Fly เนี้ยมีความสำคัญมาก ในกรณีที่ลูกค้าต้องการลุยป่าลุยเขาไปได้ทุกที่เลยนะครับ ครับ station ต่อไปเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ที่ปรึกษาการขายเพียงทิพย์สงวนทรัพย์ station นี้จะมาแนะนำเรื่องวัสดุเบาะ ของผู้ขับขี่ด้านหน้านะคะ วัสดุเบาะจะเป็นลายใหม่บุนุ่มด้วยหนังดีไซน์ใหม่ มาพร้อมกับเบาะไฟฟ้าปรับอัตโนมัติได้ แปด ทิศทาง นะคะ พร้อมกับตัวเบาะด้านหลังเพิ่มความ ลดความเมื่อยล้าเวลาขับขี่เดินทางไกล งั้นขอแนะนำ station ถัดไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่ปรึกษาการขายสุกัญญาสาริกานนท์นะคะ station นี้จะมาพูดถึงไฟหน้าใหม่ของเทอร่านะคะ เป็น แอล อี ดี สี่ ดวงนะคะ มาพร้อมกับ Daytime Running Light เปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ให้ความสว่างมากกว่าเดิม สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้ยามค่ำคืนปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เพ็ญพัก ธรรมาวุฒิชัย ที่ปรึกษาการขายจากบริษัท Siamnissan เซล Vibhavadi สำนักงานใหญ่ station นี้เราขอนำเสนอล้อแม็กของ Nissan New Terra นะคะ ในรุ่นนี้ เป็นลายใหม่เน้นแนวสปอร์ตโฉบเฉี่ยวทันสมัยมากขึ้น มาพร้อมกับยี่ห้อ Bridgestone ซีรีส์ สองห้าห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นิ้ว ให้ความทนทานเกาะถนนมากขึ้นนะคะ ให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจในการขับขี่รถ มาพร้อมกับแรงดันวัดลมยาง ซึ่ง สามารถที่จะดูหน้าจอที่เราขับขี่ได้ว่าแรงดันลมข้างไหนอ่อนนะคะ เราสามารถที่จะเช็คและไปเติมลมยางได้ เพื่อความมั่นใจในการขับขี่และความปลอดภัย หรือแม้แต่ในกรณีที่เราไปเหยียบถูกตะปูนะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะดูได้จากหน้าจอในการขับขี่ได้นะคะ จะทำให้เรารู้ว่าข้างไหนที่เราจะต้องเข้าไปปะยางเติมลมยางได้นะคะ สามารถเช็คได้เองนะคะ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าค่ะ ขอบคุณค่ะ Next Station ต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ นงนุชธรรมาวุฒิชัยที่ปรึกษาการขายจากบริษัท Siamnissan เซล Vibhavadi สำนักงานใหญ่ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำระบบ อาร์ ซี ที เอ หรือระบบตรวจจับเคลื่อนไหววัตถุขณะถอยนะคะ ในขณะถอยรถเข้าจอดนะคะ ถ้าในในความเร็วที่ไม่เกิน เจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีรถเข้ามาทางด้านหลังซ้ายและขวา ระยะห่างไม่เกิน ยี่สิบ เมตร จะมีสัญญาณเตือนเข้าไปในห้องโดยสารทำให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นค่ะ เชิญสถานีต่อไปค่ะ
สวัสดี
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 คร
คร
ค่
ั
ั
บ
บ
ะ
คราวนี้ท่านนั้นก็จบการแนะนำแต่ละจุดไปนะครับผม คุณเล็กว่ายังไงดีครับ เป็นยังไงบ้างการแนะนำ
ก็ อันนี้เราก็มีในเรื่องของโปรโมชั่นเรื่องอะไรให้ผลประโยชน์
ครับ
รถรถใหม่นะคะให้ความปลอดภัยยังไงอะไรยังไง
อ๋อครับผม ครับครับ
ยังไงก็รบกวนให้ลูกค้าติดตามเรานิดนึงนะคะ
ครับผม
ครับผม
เราจะนำข่าวสารมาให้
แล้วคุณเอมีโปรโมชั่นอะไรดีๆสำหรับรถรุ่นใหม่
ครับ เรามีโปรโมชั่นเดือนนี้ครับดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสี่เก้า นะครับฟรีประกันชั้นหนึ่ง
โอ้เยี่ยม ครับผมครับผม
นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจมาทดลองขับ เราก็เชิญ
ค่ะ
ที่สาขา Siamnissan เซลล์สำนักงานใหญ่หรือ
อ๋อ
Vibhavadi เก่านะครับผมสามารถติดต่อพนักงานได้เลยนะครับผม
อ่า
สำหรับเบอร์โทรศัพท์นะครับผมก็ ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม นะครับ
ครับถ้าเราขอฝากแนะนำติดตามเพจ
สำหรับ
กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย